สวัสดีทริปแรกของปีนะคะ เราก็จะไปที่ญี่ปุ่นกัน ตื่นเต้นมากเลย รีบมาเตรียมตัวตั้งแต่หกโมงเย็นจ้า กว่าจะได้ขึ้นเครื่องโน่นเที่ยงคืน เพราะอะไรดูสิผู้คนเยอะแยะมากมายต่อคิวกัน เอ่อ ขึ้นเครื่องนะคะ ทำนู่นนั่นนี่เสร็จเราก็มาถึงแล้วค่ะ สวัสดีจ้า Hello Japan ถึงแล้วนะคะ ครั้งแรกในชีวิตของเราเลยนะที่เรามาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็ขึ้นรถ บัสเรียบร้อยเตรียมตัวออกเดินทางกันค่ะ อันนี้เป็นเพื่อนร่วมทางของเรานะ ก็ระหว่างรอเก็บนู่นนั่นนี่ก็เราไปสถานที่แรกเลยค่ะ เอ่อเขาชื่อว่าไข่ดำอ่ะ ก่อนจะไปอ่ะ เราก็ต้องมากินข้าวกินปลากันก่อนเนาะ ก็เพื่อเพื่อเพิ่มพลังในการเดินแล้วกันนะคะ พอเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ขึ้นรถไปที่ไข่ดำเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นฟูจิซังด้วยสวยจุง เอ่อเอาจริงๆถึงที่หมายแล้วอะเราไม่ได้กินไข่ดำเลยอะเรามัวแต่ไปถ่ายรูปและอีกอย่างคือลมแรงมาก คือยืนจะปลิวอะเออ เสร็จแล้วเราก็เข้าที่พักนะคะ แต่คืนเนี้ยนอนได้แค่คืนเดียวแล้วก็ย้ายเข้าเมืองนะคะ วันที่สองเราไปที่หมู่บ้านน้ำใสค่ะ ก็จะเป็นเอ่อหมู่บ้านนะคะ แล้วก็น้ำใสจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ หมู่บ้านน้ำใส ชื่อโอชิโนะคันไซนะคะ น้ำใสจริงๆ เธอดูสิ คือเห็นหมดทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ แล้วก็จุดเด่นของที่นี่สำหรับเรานะ เราอ่ะชอบขนมผลไม้ของเขา ทุกอย่างคือดีมาก องุ่นอร่อยมากเวอร์ เอาจริง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำนะคะ ก็จะเป็นแนะนำในเรื่องของน้ำนะคะ น้ำที่เขาบอกว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ ก็กินเข้าไปก็จะช่วยเรื่องของพวกสุขภาพ การงาน อ่า การเงินต่างๆนะคะ หลังจากเสร็จจากหมู่บ้านน้ำใสเราก็ไปต่อกันค่ะ นี่เห็นฟูจิซังด้วย เขาบอกว่าถ้าเห็นฟูจิซังอ่ะ เราจะโชคดีนะคะ ต่อกันที่ฟูจิ เอ่อ ภูเขาไฟฟูจิเลยค่ะ อันนี้จะเป็นจุดที่ชมวิวนะ เราขึ้นมาที่ชั้นสี่ หลังจากนั้นนะ เราก็มาทานข้าวก่อนที่จะเข้าพักโรงแรมนะคะ วันนี้เรา อ่า ไปพักโรงแรมที่ เอ่อ ชินจูกุนะคะ ก่อนที่จะเข้าก็คือเราก็จะมาที่วัดอาซากุสะกันก่อนนะคะ เรื่องขอพรหรือสายมูอะค่ะ เราไม่พลาดแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัดอาซากุสะนะคะ ก็เตรียมเข้าไปขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ อะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ไม่ลืมที่จะเช่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวมาจ้านะคะ แต่วันนี้ก็คือจะเป็นวัดที่แบบเวลาที่เราจุดธูปอ่ะ เขาก็จะ ให้เราปัดเอาควันเข้าตัวเนาะ เพื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกสุขภาพการงานการเงิน แต่ถ้าใครอยากเงินปังๆก็เอาควันปัดเข้ามาที่กระเป๋าตังค์ก็ได้อะไรอย่างนี้ อ่ะ เสร็จสับพิธีเสี่ยงเซียมซีมีแน่นอนจ้า ก็ไปเสี่ยงเซียมซีกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีเวลาเดินเล่นนิดหน่อยก่อนที่จะกลับเข้าไปที่โรงแรมนี้ในชินจูกุนะคะ หลังจากนั้นจากที่เสร็จจากวัดอาซากุสะแล้วอะค่ะ เราก็ย้ายตัวเข้ามาในเมืองนะคะ นอนที่ชินจูกุสองคืนนะคะ อันนี้เราก็ไปเดินเล่นกินคงกินข้าว ให้เรียบร้อยนะคะ อีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันที่ free day ค่ะ อยากไปไหนก็ได้ไม่ต้องตามแผนนะคะ ทีนี้เราก็เลยติดตามน้องๆ ไปนะคะ ที่แรกอะเราจำไม่ได้หรอกน้องกดตั๋วให้ คือที่เนี้ยเป็นสายรถไฟที่วุ่นวายที่สุดในโลกแล้ว คือมาคนเดียวอะหลงแน่นอนต้องเอ่อน้องๆอะช่วยเราได้จริงๆ ขอบคุณน้องๆในทริปนี้ด้วยนะคะ ก็เดินตามไป คือญี่ปุ่นอากาศดีมากบอกเลยแบบเดินเพลินไม่เหนื่อยอะแต่เหนื่อยกับตัวเองที่แบบทำไมไม่ใส่ผ้าใบก่อน ใส่บูททำไมก่อนอย่างนี้ ก็เลยต้องไปเปลี่ยนรองเท้ากันที่ฮาราจูกุนะคะ เราก็เดินช้อปปิ้งกันยาวๆที่ฮาราจูกุเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าต่างๆนะคะ เลือกชมได้ที่นี่เลย คืออากาศดีอะเราเดินเพลินเดินไม่เหนื่อยอะแต่เหนื่อยใจกับตัวเองที่หยิบรองเท้าผิดจริงๆ คือเราก็ต้องมาเปลี่ยนรองเท้ากันที่นี่นะคะ ดูย่านผู้คนเยอะแยะมากมาย คืออากาศดีมาก เราชอบเพลินเดินแบบช้อปปิ้งกันไม่หวัดไม่ไหว พักกินขนมแป๊บหนึ่งนี่ แล้วก็ไปกับน้องๆ ที่น่ารักของเราสองคนนะคะ ช็อปเสร็จตบท้ายด้วยราเมงจ้ะ เรียบร้อย อันนี้คือราเมงต้นตำรับของญี่ปุ่นมามามาญี่ปุ่นก็ต้องกินราเมงอะเนาะอะไรอย่างนี้ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยก็เข้าโรงแรมเตรียมตัวกลับประเทศไทยจ้า